Netflix บริหารงานยังไงถึงประสบความสำเร็จจากหนังสือที่เขียนโดย Reed Hastings นะครับนั่นก็คือ Netflix No Rules Rules นั่นเองนะครับพูดถึงวัฒนธรรมองค์กรของ Netflix นะครับก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่า Netflix เนี่ยนะครับเป็นองค์กรที่นับถือในเรื่องของ วัฒนธรรมองค์กร มากกว่า process การทำงานนะครับเขาเชื่อว่าการที่เรามีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีเนี่ยจะนำมาซึ่งการทำงานที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ข้อที่2ครับ Netflix เนี่ยนะครับเป็นองค์กรที่ยึดถือในเรื่องของ innovation หรือนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยนะครับ มากกว่าการประหยัดนะครับหรือการใช้อะไรให้มันคุ้มค่าแบบนี้นะฮะแต่ว่าเขามองว่าการที่บริษัทเนี่ยจะคิดสิ่งใหม่ๆออกมาได้มีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาได้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องของ การประหยัดหรืออะไรเลยนะครับตรงกันข้ามนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้องค์กรเนี่ยเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นแต่จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับวัฒนธรรมองค์กรของ Netflix เนี่ยนะครับเขายึดถือในคำว่า freedom and responsibility นะครับ freedom and responsibility ก็หมายถึงเรื่องของการให้อิสรภาพและความรับผิดชอบทีนี้เรามาดูกันครับว่าการจะสร้างองค์กรให้มีอิสระและความรับผิดชอบได้นั้นประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้นะครับพูดถึงขั้นตอนในการสร้าง culture แบบนี้ถึง10ขั้นตอนนะฮะแต่วันนี้ผมขอย่อลงมาเหลือสัก3ที่สำคัญจริงๆนะครับ1นะฮะก็คือการสร้าง talent density ครับ talent density ก็คือการทำให้ในองค์กรของเราครับเต็มไปด้วยคนเก่งนะครับคนเก่งๆมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เรามีคนเก่งอยู่ในองค์กรนะครับจะทำให้องค์กรของเราเต็มไปด้วยความรู้ความสามารถพลังงาน passion อะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับและที่สำคัญเลยก็คือคนเก่งอะครับอยากทำงานร่วมกับคนเก่งด้วยกันนะครับไม่มีคนเก่งคนไหนครับอยากทำงานกับคนขี้เกียจอยากทำงานกับคนอู้งานอยากทำงานกับคนไม่ได้เรื่องนะครับดังนั้นนะครับเริ่มต้นด้วย talent density ครับ เริ่มต้นด้วยการมีคนเก่งอยู่ในองค์กรเป็นจำนวนมากนะครับข้อที่2ครับก็คือ เพิ่มความโปร่งใสในการทำงานครับเวลาเราทำงานเนี่ยนะครับเราสร้างองค์กรให้เป็นองค์กรที่มีวัฒนธรรมที่พร้อมที่จะพูดกันตรงๆคุยกันตรงๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรมี feedback อย่างไรบอกเข้าไปตรงๆได้นะครับทาง Netflix เนี่ยนะครับมีวิธีการให้ feedback แบบที่เขาเรียกว่า 4A 4A เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้เป็นคลิปต่อไปนะครับการพูดตรงๆเนี่ยนะครับเขามีหลักคิดที่ว่าให้พูดเหมือนกับว่าคนที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะครับเขายืนอยู่ตรงนี้ครับบางทีคุณอาจจะคุยถึงเขากับบุคคลที่3นะครับแต่ว่าเวลาที่คุณคุยกันเนี่ยนะครับให้จินตนาการครับว่าเขายืนอยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้คุณจะกล้าพูดแบบนี้หรือเปล่านะครับที่สำคัญนะครับการพูดถึงคนอื่นนะฮะเขาให้พูดถึงแบบ positive intent นะครับก็คือมีความตั้งใจดีอยากให้เขาดีขึ้นอยากให้เขาเก่งขึ้นประมาณนี้นะครับถัดมาครับ step ที่3นะครับก็คือการ remove Control นั่นเองนะครับ การ remove control ก็คือปลดปล่อยสิ่งต่างๆที่มันเป็นข้อจำกัดหรือเป็นกฎเกณฑ์ข้อบังคับนะฮะซึ่ง 2 อย่างนะครับที่เขาพูดถึงในการ remove control นะครับนั่นก็คืออย่างที่1นะครับคือการปลดล็อกวันลาครับ พนักงานของ Netflix ครับสามารถที่จะลากี่วันก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ครับ Netflix นะครับบอกเองนะครับว่า แต่การที่เราจะให้คนลาได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับโดยไม่มีจำกัดเนี่ยอาจจะเป็นหายนะได้นะฮะถ้าเราไม่มีการตกลงกันก่อนคำว่าตกลงกันก่อนนี่หมายความว่ายังไงครับ 1 คือการลานั้นต้องเป็นประโยชน์ของบริษัทนะครับคือลาแล้วไม่ทำให้บริษัทเสียหายนะครับ2คือการลานั้นต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนต้องไม่ทำให้เพื่อนร่วมงานหรือทีมงานเรานั้นเดือดร้อนนะครับ 3การลานั้นเนี่ยนะครับต้องทำให้งานเราเนี่ยแม้ว่าจะมีเป้าหมายอย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังคงสามารถไปถึงเป้าหมายนั้นได้อยู่นะครับสิ่งที่2ครับที่สามารถที่จะปลดล็อกข้อบังคับได้นั่นก็คือปลดล็อกในเรื่องของการเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆนั่นเองนะครับ การเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยสำหรับ Netflix เนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะเบิกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าเดินทางการเลี้ยงลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ต้องผ่านการ approve ใดๆนะครับแต่ทั้งนี้ครับก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่สนใจแล้วก็ปล่อยฟรีไปเลยใครอยากเบิกเท่าไหร่ก็เบิกได้แบบนี้ไม่โอเคนะฮะ จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็คือการเบิกจ่ายโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของบริษัทเป็นสำคัญอีกเช่นเคยเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าอะไรที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็จะมีการสุ่มตรวจอยู่ตลอดเวลาด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นครับลองดูครับการสร้างวัฒนธรรมแบบ freedom and responsibility หรือการให้อิสรภาพและ ความรับผิดชอบเนี่ยนะครับของ Netflix นะครับเริ่มต้นจาก 3 อย่างนี้ก่อนเลยนะครับอย่างที่1นะครับก็คือการรวบรวมคนเก่งมาไว้อยู่ในองค์กรด้วยกันนะครับที่2นะครับก็คือความโปร่งใสนั่นเองนะครับมีเรื่องอะไรอยากคอมเมนต์อยากพูดถึงอยาก feedback นะครับอย่าไปพูดลับหลังอย่าไปนินทานะครับพูดกันตรงๆต่อหน้าเลยนะครับอย่างที่3นะครับก็คือการปลดล็อกเรื่องของค่าใช้จ่ายการเบิกค่าใช้จ่ายและวันลานะครับเหล่านี้นะครับจะทำให้พนักงานครับรู้สึกถึงอิสรภาพนะครับแล้วก็แน่นอนครับจะนำมาซึ่งเรื่องของความรับผิดชอบในการทำงานด้วยครับสำหรับเนื้อหาแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีคุยกันในรายการชื่อ MORNING CALL นะครับซึ่งจะมาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 โมงเช้าเป็นประจำเลยนะครับรายการแบบนี้ดำเนินโดยผม GengSittipong ศิริมาศเกษมนะครับทั้งนี้ฮะอยากให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดทุกอย่างนะติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็ได้กดไปเลยนะฮะแล้วพบกันแบบสดๆได้นะครับในรายการ MORNING CALL ทุกวัน 9 โมงเช้าจันทร์ถึงศุกร์ครับ